วันนี้เราได้มีโอกาสออกไปใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่อีกครั้ง ไปเที่ยวร้านอาหารอร่อยๆ บรรยากาศที่ดีมาก แบบว่าแค่ก้าวเข้าไปก็รู้สึกมีความสุขแล้วล่ะค่ะ อาหารแต่ละจานที่นี่คือใหญ่มาก สุดยอด ทั้งหอมทั้งน่ากิน จนเผลอยิ้มไม่หยุดเลยล่ะค่ะ และในวันนี้ที่ทำให้ทริปนี้สนุกขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือเราได้ไปกับคนที่เรารัก แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆร่วมกันค่ะ และแน่นอนเราก็ไม่ลืมเก็บภาพความประทับใจไว้ในแอปพลิเคชัน NZ Chat นะคะ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน NZ Chat ค่ะ และก็เข้าไปที่ฟังก์ชัน PLAY เราก็จะเจอเพื่อนๆนะคะในนี้เยอะแยะมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะลงคลิปภาพอาหารที่เราไปรับประทานมาในวันนี้นะคะ และก็ไม่ลืมใส่แคปชั่นสเต็กซี่โครงจานใหญ่มาก ช่วงเวลาที่สุดพิเศษแบบนี้นะคะ ต้องเก็บไว้ที่นี่ที่เดียวค่ะ แอปพลิเคชัน NZ Chat